น้องวายุไปไหน ไปเล่นอะไร เออ ตามหารอยนาเขา เออเออวายุ ไปไหน จะเข้าบ้านเลย แหมแหม จะเข้าบ้านไปไหนตามรอยนาเขานะครับ มาแล้ววิ่งเข้าบ้าน น่ารักไหมครับดู ลูกวิ่งเดินตามแม่ เข้าหมู่บ้านเลย อันนี้ปล่อยเลยครับ ปล่อยให้วายุเดินเลยเพราะว่าลงทางน้อยนี่มันไม่มีรถครับจะเข้าถึงบ้านเลย ทางเล็กๆ วายุอย่าไปได้อะไรเขาลูก ไปไปบ้านเรา เขาเดินรอควานครับ ไป ไปเลยลูกไป กลัวควานเดินไม่ทัน วิ่งแล้วไปลูกไป ไปเกือบถึงบ้านแล้วไป แม่ก็เดินนำหน้า ส่วนเขาได้เบียดควานเลย ชอบแกล้งควาน ควานเดินไม่ได้ต้องเดิน พร้อมกันไป ดูลูกไก่ดูข้างหน้า แม่เขา ดูลูกไก่นะครับ วายุเห็นไก่เราจะเล่นกับไก่ไหม กลัวไก่เลย เล่นเบียดแม่วันนี้จะเดิน เข้า เข้าบ้านแล้วนะครับ วันนี้ปล่อย เลย ไปไหนเดินเข้าบ้านเนี่ย นี่แหละบ้านของวายุที่หลังคายังโล่งอยู่ ครับ นี่แล้วเกือบจะเสร็จแล้วยังขาดอยู่ ประมาณสองหมื่นเอ็ดนี่แหละครับจะเสร็จ สันไทย ถึงแล้วบ้านน้องวายุ น้องวายุไปไหน ไปเล่นอะไร เออ ตามหารอยนาเขา เออเออวายุ ไปไหน จะเข้าบ้านเลย แหมแหม จะเข้าบ้านไปไหนตามรอยนาเขานะครับ มาแล้ววิ่งเข้าบ้านเลยวันนี้ ปล่อยเขาวิ่งเข้าบ้านเออเออ เออวายุเออ เออวิ่งตามแม่เลยเออ เฮ้ยเฮ้ย กลับไปกลับไปไปบ้านเรา ไปไป ไป ไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ป้าที่นั่งกระเดา
เฮ้ย ยับ
ฮะป้าที่นั่งกระเดา
เฮ้ย เฮ้ย ไป
รู้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูวิ่งมาหาน้านึกว่าน้าอยู่บ้านเอา
เพลงเพลงไรมาหนักดีเลย
ไปกลับไปนู่น
รู้สึกเพลงกัน
ไปเร็ว มาลูก
แต่กันนี่ชาย
ไปเร็ว ไปดูที่มัดโซ่เลยลูก ไปไป ไป
เพลงเพลงมานี่
ไปไปไป
เพลงมานี่
ไปเร็ว ไป ไปเร็วไปเร็วโอ้ไม่อยากกลับแล้ว ไม่อยากไปแล้ว
เป็นอะไรวะอายุ
วายุวายุไม่ให้มัดแล้ววันนี้ไม่ให้ลามโซ่แล้ว
เป็นอะไรวายุมันไม่แหลนจังเลยวะวายุ
วันนี้ไม่ให้ลามโซ่แล้ว ให้ลามโซ่แล้ว
มันแหลนหนีเลยวายุมันไม่แหลนหนีจังเลยวะ
ไม่ให้ลามโซ่แล้ว
ตายเลยมึงทีนี้
ไปเร็วเอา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  วันนี้ไม่ให้ลามโซ่แล้วไปนู่นไปนู่น ไปนู่น มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว
วายุทำไมขี้ดื้อจังวันนี้ ดู
วันยุขี้ยู่เลยวันนี้
วิ่งไปแต่ไกล
ไปนู่น
<laughs> วายุไม่ให้พ่อจับเลย
ไปนู่น มา น้องตามหานาคิดถึงนามากเลยวิ่งหานาเออ ตามหานาคิดถึงนาน้องวายุ
ติ๊กมันเป็นไหนใช่ไหม
วันนี้ตามหานาคิดถึงนาหลายวันแล้ว ยังคิดถึงไม่ได้ยังสร้างไม่เสร็จ เดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จก่อนน้องวายุ สร้างบ้านเสร็จก่อนถึงจะได้อยู่กับนา สร้างบ้านเสร็จก่อนเนาะถึงจะได้อยู่กับน้าเดี๋ยวจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ใจเย็นก่อนยังขาดสันไทยอยู่ ต้องให้อะไรพวกเองเนาะ อย่าก่อนลูก ลูกชายคนโปรด นี่ให้เหยียบกล้วย เอาเล่นกล้วยสักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดก่อน เดี๋ยว
เอาเหยียบโชว์หน่อย
ดูลีลา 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 ดูลีลาน้องวายุ
เอา
เออดูลีลา
เอา
ดูลีลานี่เล่นลูกบอล นี่ดูลีลา ดูลีลา เล่นไหมเออนี่ลีลา ลีลา เอา เอาหยิบได้ไหม หยิบยังไงเอาลีลา หาลีลาให้หน่อยน้องวายุ
โอ้
ดูลีลา หมดตัวใหญ่เล
ฟาดเกือบถูกกล้องเลยวายุ เออ
สองสามหก
แน่
ลีลาลีลา ลีลากินได้ไหม โอ้ต้องตัดเล็กๆลีลา ลีลากินได้ไหมลีลา ให้ปอกให้เนาะ เอาปอกให้แล้วเอาตัวนี้ นี่ลีลาของเขาปอกไม่สน
เป็นตาอร่อยเนาะวายุ
ไม่สนเลย น่ารักไหมวายุเล่นกล้วย
ไอ้นี่
ได้จ๋อ
อืม
ไม่ข้างนี้เป็นช้างเสือข้างนี้เป็นช้างดำ
กินแต่ข้าง เดี๋ยวควานปอกให้
นี่
เดี๋ยว อ่า เออโอเคเลย ลีลาของน้อง
เป็นตาอร่อยเนาะวายุ
ปอกไม่ได้มันใหญ่นอ นี่แหละเขาจะกินในกลางใจมันอย่างนี้แหละ อืม
โอ้
อืม ให้แม่กินบ้างเอา
เอา
เดี๋ยวเหยียบเมียดลูก โอ้ย
เธอโอ้ยหนอ
เอ๊ะ
ดูผมวายุ ว้ายผมเยอะมากเลย เอายืดมามัดได้เลยนะ ผมวายุอะ ดู
วันหลังจะแต่งตัวให้
วันหลังจะแต่งตัวให้นะ
เอาลิปสติกมาทาให้วายุด้วยนะ
หลังจะแต่งตัวให้ เออ ไม่มีอะไรดอก อ่ะดีนะนะขอบคุณก่อนวันดีวันดีกล้องแล้วสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับผม